สวัสดีค่ะ เก๋โปรโมชั่นมิตซูนะคะ วันนี้เก๋จะพามาชมนะคะ เจ้าตอนเดียว 4x4 คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ราคาค่าตัวของเขานะคะ 759,000 บาท ในตัวของสีที่เป็นเมทัลลิกนะคะ เพิ่ม 7,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 184 แรงม้า แรงบิด 430 นิวตันเมตร มีฟังก์ชันอะไรบ้าง เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมค่ะ ตัวกระจังนะคะที่มีขนาดใหญ่นะคะ ช่องตะแกรงทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดี โลโก้ของมิตซูนะคะ ก็เป็นโครเมียมสวยๆ ใหญ่ ๆ เลยนะคะ ตัวไฟนะคะเป็นไฟแบบ multi-reflector นะคะ แล้วก็ไฟด้านบนก็เป็นไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินอยู่ในโคมด้วยนะคะ ตัวไฟตัดหมอกไม่มีให้นะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มได้เลยนะคะ ตัวล้อนะคะเป็นล้อกระทะนะคะ 16 นิ้วนะคะไซส์ยางใส่อยู่ที่ 205 R16 นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะอยู่ที่แก้มข้างกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ พับยังเป็นพับมืออยู่นะคะ แล้วก็มือจับก็เป็นสีดำด้านนะคะ ไปดูด้านท้ายกันค่ะ ก็ฝากระบะท้ายนะคะ ก็จะเป็น แบบเปิดนะคะ ก็ใช้งานง่ายนะคะ ในตัวของพื้นกระบะนะคะ ซุ้มของล้อนะคะ ก็ทำแบบเรียบนะคะ สามารถเพิ่มพื้นที่ในการขนนะคะ แล้วก็บรรทุกนะคะ ได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ในรุ่นใหม่ของมิตซูเพิ่มความนุ่มนวลในการบรรทุกนะคะ เพราะว่าเสริมแหนบเข้าไปอีก 3 แผ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ตัวคอนโซลนะคะ เป็นสีดำนะคะ ก็เน้นเรื่องของการใช้งานนะคะบำรุงรักษาง่าย หน้าจอกลางเป็นแบบ 10 นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Auto Android นะคะ รองรับในส่วนของ Bluetooth ด้วย แล้วก็ช่องแอร์นะคะ ใช้บิดนะคะ ตัวชาร์จนะคะ USB Type C มีให้ 1 จุด USB มีให้อีก 1 จุดนะคะ แล้วก็ มีดิฟล็อกหลังพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะคะ ปรับระดับได้ถึง 4 ทิศทางนะคะ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกนะคะ 7 นิ้วนะคะ ดูง่ายเลยนะคะ ตัวกุญแจให้เป็นกุญแจ 2 ดอก มีระบบ ป้องกันการลื่นไถลให้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีถุงลมให้ 2 ลูกนะคะ บนระบบเบรก ABS ระบบ EBD กระจายแรงเบรกก็มีมาให้นะคะ ตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะสีเทานะคะ ประตูด้านข้างนะคะ ก็เป็นพลาสติกเคปลานะคะ โหมด 4x4 นะคะ ก็ใช้งานง่ายเลยนะคะ โดยการใช้บิดนะคะ 2 High 4 High 4 Low นะคะ อยู่ตรงนี้เลย รับชมรอบคันไปแล้วนะคะสำหรับเจ้าตอนเดียว 4x4 เกียร์ออโต้มาพร้อมกับโปรโมชั่นออกรถ 29,000 บาทนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ที่จะเอาไว้ใช้งานในสวนในไร่นะคะ ขนทุเรียนขนปาล์ม เกี่ยวกับการเกษตรนะคะ หรือขึ้นเขานะคะ ที่ต้องใช้ 4x4 คันนี้ตอบโจทย์และคุ้มแน่นอนนะคะ ก็ทักสอบถามเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0837131888 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่องทาง YouTube นะคะ ชื่อช่องเก๋โปรโมชั่นมิซูเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ จะเป็นรุ่นไหนฝากกดติดตามกดไลค์ให้เก๋ด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ